เฮ้ยตัวเอง
อ้าวว่าไงคะ
รอนานไหมคะ
ไม่นานค่ะรอนานแค่ไหนก็รอได้เพื่อตัวเอง
โอ้ยน่ารักจัง
ไปกันยังคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยตัวเอง
ฮะ
เขาลืมโทรศัพท์อ่ะ
อ้าวไปเอาสิคะอย่าเขารอนะคะ
เฮ้ยค่ะ
ระวังล้มนะคะอย่าวิ่งนะคะรู้ไหมคะระวังล้มนะ
ค่ะ
หัวทิ่มไปเลยสัตว์ ให้กูมารอตั้งสามสี่ชั่วโมงไม่รู้เวลาเวลาเลยไม่มีความเกรงใจเลยใช่ไหมเนี่ยฮะคนเหนื่อยก็เหนื่อยเลยทำงานทั้งวี่ทั้งวันให้มานั่งรอเนี่ย
ตัวเองคะ
ค่ะได้ยังคะโทรศัพท์ได้โอ้ยได้แล้วไปไปกันยัง
มาแล้วค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยตัวเอง
ฮะ
ไอตินน่ะเขาอยากกินน่ะ
แน่อยากกินนะนะ
ตัวกลัวเขาอ้วกไหมอ่ะ
ไม่กลัวค่ะอ้วนยังไงก็รักค่ะ
เฮ้ยน่ารักจังแล้วก็ไปซื้อก่อนนะ
ค่ะอย่าเขารอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผมไม่รู้เวลาเวลาไงฮะว่าเขารีบแค่ไหนอะอยากกินแม่อยากกินอยู่แล้วสิ เขาบอกว่ากลัวอ้วนกลัวอ้วนมึงอ้วนอยู่แล้วมึงไม่รู้ตัวเหรอว่าอ้วนอยู่แล้วอะฮะมึงรู้ตัวมั้งเปล่านี่ถ้ามึงอยู่ไกลนะกูต่อยเลยนะจริงๆนะ
ต่อยใคร
ต่อยมึงอะฮะ